ความเบียว เป็นโรคทางจิตที่เกิดขึ้นในช่วงรอยต่อระหว่างวัยเด็กและวัยรุ่น โดยอาการของคนเบียวๆนั้นก็ดูไม่ยาก เพราะไม่ว่าจะเป็นการกิน การคบเพื่อน หรือแม้แต่การเล่นก็มักจะหลุดโลกเสมอ แต่เบียวนั้นก็แบ่งได้เป็น เบียววายร้าย พวกนี้จะชอบแต่งตัวและทำตัวเหมือนกับตัวร้าย เบียวนอกกระแส
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ、あんたが。
พวกนี้ชอบฟังหรืออ่านสิ่งที่คนเขาไม่ตามกัน และสุดท้ายคือ เบียวพลังวิเศษ พวกนี้ชอบคิดว่าตนเองนั้นมีพลังที่เหนือธรรมชาติ แต่จริงๆแล้วทั้งหมดก็เป็นหนึ่งในประเภทของเบียวเท่านั้น
เพราะสุดท้ายนั้น
เพราะสุดท้ายนั้น เบียว
เบียวมันก็แค่จินตนาการของคนเราต่างหาก
มันก็แค่จินตนาการของคนเราต่างหาก
เป็นแค่ความคิด ไม่ใช่แค่การกระทำ และนี่แหละ ที่เรียกว่าเบียว
二人で一緒に過ごす瞬間、あなたはどう何も言わず、ただただ目を閉じて頬に軽くキスをしてくれた。いつも私のこと笑顔にする魔法みたいだ。お願い溶けないで、ずっとずっとこのままでいたいわ。